สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผม ฮะ
วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของจานดาวเทียม ดิจิตอล
ครับ
นะครับจากบริษัทไทยแซท
ครับ
ซึ่งวันนี้จะเป็นจานในระบบ KU band นะครับ
เนี่ยขนาด35เซน
กับซึ่งเราเรียกกันว่าจานปิกนิกนะครับ
พอดีมีเพื่อนช่างหลายคนเขาสงสัยมาเอ๊ะ จานของไทยแซทเนี่ยทำไมถึงได้ใช้ดีแล้วก็ มีคุณสมบัติแตกต่างกับจานยี่ห้ออื่นอย่างไร
ครับ
นะครับเรื่องของสีสันเรื่องอะไรต่างๆนะครับว่าต่างกันอย่างไร
ครับ ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ถือโอกาสมาบอกกล่าวกัน
ครับ
นะครับมานำเสนอกันตามนั้นนะครับ อาจารย์ครับคือผมค่อนข้างจะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยอธิบายความเรื่องของการดีไซน์ได้ค่อนข้างดี
ครับ
ก็เลยว่าอยากจะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องวิธีการดีไซน์จาน
ครับ
ขนาด35เซนของไทยแซทเนี่ย ไทยแซทมีวิธีการและการดีไซน์อย่างไรครับ
ครับ ก็ นอกจากความสวยงามนะครับ
ดูด้วยตาและสวย
ก็ต้องคำนึงถึง
ครับ
เกณฑ์การรับ
ครับ
นะครับเกณฑ์การรับของจาน KU band ก็คือก็ curve อยู่ดี
ครับ ครับ
นะครับก็เป็น curve
ครับ
นะครับ ทั้งแนวแกน x นะครับแกน y แล้วก็แกน z เป็น3มิติ
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ได้ curve ออกมาเนี่ย ที่เหมาะสมดีที่สุด
อืม
นะครับก็ทำให้การรับสัญญาณของจานดาวเทียมไทยแซทนะครับ
ครับ
เหนือกว่าใคร
แรง
นะครับ ไอ้เรื่องการออกแบบ curve เนี่ย ก็เป็นสูตรที่ หลักการนะรู้นะครับแต่มันมี
ครับ
tactic อะไรบางอย่างซึ่งเป็น
ครับ
ความสามารถเฉพาะของไทยแซท
ใช่
นะครับ ช่างเนี่ยจะรู้กันว่าเกณฑ์การรับจานดาวเทียมไทยแซทเนี่ยจะเหนือกว่าใคร
ครับ
ครับ
ทีนี้ มาดูถึงเรื่องของการดีไซน์กัน
ครับ
ชุดนี้นะครับชุดนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดมาตรฐาน
ครับ
นะครับของไทยแซทเราจะดีไซน์ที่จะเหนือชั้นกว่าคนอื่นเขา
ครับมีจุดร่วมต่างๆที่เหนือกว่า
นะครับ เหนือกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ นะครับก็คือคอจาน
เนี่ย พับเก็บได้
ก็คือแขนบูมนะครับแขนบูมพับได้
ครับ พับนิดเดียวเอง
พับทุกมิติแล้วจะเห็นว่าจานดาวเทียมไทยแซทกระทัดรัด
นะครับ
นะครับ ยี่ห้ออื่นเป็นไหมไม่เป็นนะครับ
อืม
เราทำก่อนใครนะครับเหนือกว่าของต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะครับที่บางคนนำเข้ามานะครับก็คือของจีนก็เหนือกว่าและในไทยเราเหนือกว่าใครอยู่แล้วครับ
และจุดพับต่างๆเนี่ยเราก็ดีไซน์อย่างสวยงามนะครับอาจารย์
ครับใช้วัสดุดี
อย่างดีเลยนะครับสังเกตว่าเป็นการชุบเขาเรียกชุบรุ้ง
ครับ ครับ ชุบลุงเขาเรียกว่าชุบทองนะครับ
นะครับ สีสันสวยงามทนทาน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็น็อตต่างๆก็ทำอย่างดี
ไม่ใช่ธรรมดา นะเป็น น็อตล็อกประเภทหนึ่ง
น็อตกันคลาย
น็อตกันคายล็อกกันคายครับ
นะครับมีแบบน็อตแบบยางกับน็อตแบบหัวที่เขาทำจากหยัก
ครับ
เป็นกันคลายนะครับ
กันคาย
ฉะนั้นในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆนี่ของไทยสัตว์เราค่อนข้างจะละเอียดในการทำงาน
ครับ
นะครับ
ใช้วัสดุเหนือกว่า
ครับอาจารย์ครับทีนี้มาดูเรื่องของวัสดุ
ครับ ครับ
ที่ใช้ทำ จานดาวเทียมของไทยสัตว์เราเนี่ย
ครับ
ผมยกดูเนี่ยผมจะรู้เลยว่าใครก็ตามเนี่ยลูกค้าก็ตามยกดูจะรู้เลยว่าโอ้โหเฮ้ยจานมีน้ำหนักมากกว่าจานอีกยี่ห้ออื่นๆ
ครับ ครับ
นะครับทีนี้มันหนักกว่าเนี่ยเพราะอะไรครับ
ก็วัสดุ น้ำหนักมากกว่าก็คือหนากว่า นะครับเมื่อเรารู้แล้ววัสดุ หนากว่านะครับ
ครับ
ประโยชน์ก็คือต้านแรงบิดที่เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับ
เรื่องของการบิดนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่ามันบางเนี่ยปัญหาก็คือว่า ตอนซื้อเนี่ยราคาต่างกันหลัก10 บาทไม่กี่สิบบาท
ครับไม่กี่สิบบาทก็
แต่ การใช้งานความทนทาน
ต่อไปมีปัญหาเรื่องการหน้าจานบิดสัญญาณตกเลยนะอาจารย์
ถ้าบิดปุ๊บเนี่ย สัญญาณรับไม่ได้เลย
ครับโดยเฉพาะจานเล็กเนี่ยสัญญาณตกไป 5% ไป 8% นี่เป็นผลละ
ครับ
นะครับดังนั้น เรื่องสิ่งอย่างนี้เรา คิดมากนะครับเราแก้ปัญหาไว้ให้
ครับ
นะครับ ผมอยากจะ พูดเรื่องสีให้ชัดๆอีกทีอาจารย์
โอเคเลย
นะครับสีเราเนี่ยนะนี่เล็บนะครับเดี๋ยวผมขูดให้ดูเลย เสียงออกหรือเปล่านะครับ เป็นไงครับ
มีแต่รอยเล็บ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> ไม่มีนะครับสีเราเนี่ยนะครับที่ใช้พ่นเนี่ย เขาเรียกว่าสี powder coat
ครับ
powder แปลว่าฝุ่น
ครับ
coat แปลว่าเคลือบ
ฮะ
ก็สีพ่นเคลือบ
ครับ
แบบฝุ่น
ครับ
นะครับแล้วก็ทำการอบด้วยอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส
ครับ
นะครับสีนี่แข็งมากถ้าช่างเขาบอกโอ้โหถ้าพ่น powder coat นี่ก็โคตรแข็งนะครับเรียกตามนั้น
ครับ ฮะ
ทน แล้วของเราเนี่ยมีสาร
ครับ
ต้าน UV นะครับ
ครับ
ดังนั้น
สารต้าน UV คือ
คือแสงแดดนี่มีแสงอุลตราไวโอเลต UV นี่ก็มาจากคำว่าอุลตราไวโอเลต
ครับ
ซึ่งจะทำลายผิวสีถ้าไม่มีสารต้าน
อืม ครับ
UV จะทำลายผิวสี
ครับ
เห็นได้อย่างไร ร้านเนี่ยนะครับ ซื้อไทยแซทไปสมมุติว่าสักจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งไปตั้งวางโชว์หน้าร้าน
ครับ
ซื้อบางยี่ห้อไปโชว์เช่นกัน
ครับ ตากแดด
เวลาผ่านไปครับประมาณเดือน2เดือนเห็นเลยของเรานะครับไทยแซทยังแจ่มแจ๋วอยู่
ฮะ
โดยเฉพาะนะครับสีเห็นชัดก็คือสีแดง
ครับสีแดงสีส้ม
นะครับ สีแดงสีส้มเขาจะเป็นสีเหมือนอะไรนะอาจารย์มันมนๆนะ
<laughs> ลูกค้าบอก
เขาเรียก
ว่าตากแดดไปสักพักเดียวกลายเป็นกะปิ
สี เป็นสีกะปิเขาออกเทาๆออกสีกะปินะครับ
ครับ
เพราะเนื่องจากสีนั้นนะไม่มีสารต้าน อุลตราไวโอเลต
ครับ
ก็ทำให้หมองได้
อืม
นะครับแต่ไทยแซทยังแจ่มแจ๋วอยู่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดเงาเหมือนเดิม
ครับ
ในขณะยี่ห้อนั้น เป็นสีกะปิไปแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะเห็นก็คือสีอ่อนๆจะเห็นเลย นะครับงั้นของเราเนี่ยก็อยากจะพูดเรื่องสีเรื่องคุณภาพสีเท่านั้นไม่พออาจารย์ในการเลือกสี
ครับ
เรามีทั้งหมด7สี
อ่า
สมใจไหมครับท่านท่านอยากเลือกอะไรมีหมดไม่ว่าแดงเหลือง
อ่ามี เยอะเยอะเลย
ฟ้า
น้ำเงิน
น้ำเงิน
เขียว
เขียวชมพู
แล้วก็
และ
ดำ
ดำ
ครับ
นะครับ ก็ ผมว่า สมประสงค์นะครับสีมากตามนี้
อ่า ครับ ครับ
เชื่อว่ามากกว่าใครในประเทศนี้นะครับและต่างประเทศก็ไม่มีสีมากอย่างไทยแซทนะครับ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงวัสดุแล้ว
อืม
อันนี้เราออกชุดใหม่ออกมา
ครับ
นะครับคือนอกจากไทยแซทนะครับที่ เป็นผลิตภัณฑ์ชุดนี้ออกมาจะเป็น ชุดตั้ง
ครับ
ลักษณะแบบทั่วๆไปเดิมๆมาตรฐาน
แบบมาตรฐาน แต่ของเรามันทำเกินมาตรฐานแบบพับได้
ครับแบบพับได้ไปอีกแล้วเรายังมีชุดติดตั้งเหมือนติดตั้งถาวรนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
ก็คือ นี่นะครับ
ครับ สังเกตว่าเราดีไซน์ใครจับดูใครก็บอกว่าโอ้โหทำไมมันย่อสัดส่วนออกมาได้กระทัดรัด
นะครับ กระทัดรัดสวยได้สัดส่วนไม่โฉงฉางนะครับในเรื่องการดีไซน์ก็จะเห็นว่าสวยงาม
ครับดูสวยงาม นะครับ
กระทัดรัดย้ำอีกทีนะครับไม่โฉงฉาง
ครับ
นะครับดูดีหมดแล้วแข็งแรง
ฮะ
ด้วยนะครับกับ วัสดุเราก็ใช้แข็งแรงนะครับขนาดใหญ่ไม่ใช่เล็กตุ้มเตี้ยมการดัดโค้งนะครับมีศิลปะฮะ ไม่ใช่ดัดแบบบี้ๆแบนๆนะครับการเชื่อมเพียงพอนะครับ ก็จะเห็น ว่าทำไทยแซททำอะไรก็สวยงามนะครับอันนี้ก็กรณีที่ใช้ในการ ติดตั้งติดตายติดที่ผนัง และติดที่พื้นได้นะครับเป็น 2มิติก็คือติดผนังก็ได้
ครับ ทำได้ทั้งสองทางเลย
กับติดพื้นก็ได้ครับ
นะครับ
ครับ
ก็อย่างนี้ครับ ผมก็ขออนุญาตสรุปอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยจานดาวเทียมไทยสัตว์เนี่ยเหนือชั้นดีกว่า
ครับ ครับ
จานของ35เซนคนอื่นอย่างไร
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งเลย ที่ฟังจากอาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้
ครับอันนี้การใช้งานเรายังไม่ได้พูดนะอาจารย์นะครับ
ยังไม่พูดถึงการใช้งานพูดถึงวัสดุ
ครับ
ยกดูก็รู้แล้วว่ามันหนัก
ครับ
ฉะนั้นเรื่องของการจ่ายเงินเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
นิดหน่อยฮะ
นะครับผมว่าสำหรับลูกค้า คุ้มค่า
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ช่างผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเลือกชิ้นไหนให้กับลูกค้า
ครับ เอาอย่างนี้ด้วยกันอาจารย์เดี๋ยวผมแนะนำเข้าไปเลยว่า
ครับ
ขณะที่เราไปซื้อที่ร้านเนี่ยท่านนะครับไปซื้อที่ร้านท่านลองยกของไทยแซดดู
ครับ ครับ ลองยกดู
นะครับ กับยี่ห้อข้างเคียงดู
ครับ
ราคาแพงกว่ากันนิดเดียว ไทยแซด
แต่ คุ้มค่ากว่า
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับ
หน้าจานไม่บิด
ใช่ครับ
ครับ
แล้วอันที่สองสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของสี
ครับ
นะครับสีของเราจะเงาสวยงาม
ทนกว่า
เพราะมีตัวป้องกัน UV ด้วย
ครับ
นะครับทั้งนั้นการเอาไปใช้งานเอาไปตากแดดเอาไปอะไรเงี้ยรับรองได้ว่าจะไม่มีปัญหา
ครับ
แล้วก็ ถ้าไม่มี UV เนี่ยปัญหาก็คือเวลามันสีมันหม่น
ครับ
สีมันก็จะค่อยๆหลุดร่วงไป
ครับ
เป็นฝุ่นสี
ครับ
นะครับเพราะว่ามันไม่มีระบบการจับติดของตัว
ครับเอ๊ะอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็จะเกิดสนิมได้ในที่สุด
ชิ้นงาน เกิดสนิมได้
ครับ
แต่ว่าของไทยแซทเนี่ยมันของเรามีโรงงานพ่นสีของเราเอง
ครับ
ฉะนั้นระบบในการที่จะเขาเรียกว่าระบบการพ่นสีมันเข้าตามลำดับขั้นของมัน
เป็นขั้นตอน
ใช่ครับ
นะครับ
เข้าไปตั้งแต่ระบบชะล้าง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการไปจุ่มล้างเนี่ยบางทีเด็กทำงานนะคนทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะแมนอะไรนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใช้
แมนก็หมายความว่าคนแล้วก็ machine เครื่องจักรฮะ
machine กับ man ใช่ไหม
ฮะฮะ
ก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่าใช้คน
ความบกพร่องเรื่องของแมนหรือเรื่องของ
ความอดทน
machine อ่า
คนก็บางทีลักไก่
ครับ
แทนที่จะแช่ตรงนี้สักคือมันมีเวลาอย่าง
ครับ
แช่ตรงนี้ต้อง5นาที
ครับ
แช่ตัวนี้10นาทีแช่ตัวนี้อีก5นาทีอีกนี้7นาทีอะไรเงี้ยมันมีหลายขั้นตอน
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าใช้คนครับบางทีมันลัด
ครับก็คือเรียกว่าการผิดพลาดที่เกิดจากแมน
มั่ว จาก man
ไม่ใช่เกิดจาก machine
แต่ของเราเนี่ยเป็น machine
ครับ
แขวนชิ้นงานดิบปั๊บเข้าไปไหลเข้าไปในระบบ
ครับ
ล้างน้ำยา
ครับ
เคลือบน้ำยา
ครับ
ล้างน้ำยาเคลือบ
ครับ
สำหรับเหล็กนี่เคลือบเพื่อจะให้ชิ้นงานกับสีนี้ติดกัน
ครับ
เรียบร้อยปุ๊บวิ่งเข้าไประบบอบแห้งพออบแห้งออกมาจากอบแห้งเนี่ยกำลังอุ่นๆร้อนๆเลยอาจารย์
ครับ ครับ
โดนสีเนี่ยมันจะจับติดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับติดอย่างสวยเลยสีฝุ่น
ครับ
หลังจากนั้นมันก็ไหลเข้าไปในระบบของการอบ
อบความร้อน
ความร้อนเพื่อให้สีเนี่ยละลายติดกับชิ้นงาน
ครับ
พอออกมาก็ทนทานเงาสวยงาม
ครับ
ความร้อนที่ใช้ประมาณ200องศา
ครับ
นั่นคือโรงงาน พ่นสีของไทยแซทเราเอง
ครับ
นะครับเป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดในวงการ
จานดาวเทียมในประเทศไทย
จานดาวเทียมของไทย ฉะนั้น
นะครับ
นอกจากชิ้นส่วนที่ได้คุณภาพหนาแล้วเนี่ยก็ยังในเรื่องของคุณภาพของสีด้วย
ครับ
นะครับรับรองได้ว่าเอาไปวางไว้ใช้นานๆเนี่ยไม่เป็นกะปิ
ครับ
อย่างที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ พับเก็บได้
ครับ
แล้วก็ทำได้แบบดีไซน์นะครับมุมต่างๆสวยงามมาก
กระทัดรัด ครับ
นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการใช้งาน
ครับ
นะครับมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานกันว่าการใช้งานของไทยแซท เราก็ดีไซน์ทำให้เหนือชั้นกว่าคนอื่นเขา ทำให้ได้ดีกว่า
ปรับตั้งง่าย
นั่นคือเหตุผลครับปรับตั้งง่าย
ครับ
เพราะพวกเรา มองถึงว่าเอ๊ะทำยังไงเหมือนกับว่าปอกกล้วยเข้าปาก
ครับ
นะครับ
โอ้ปอกกล้วยเข้าปากอาจารย์
<laughs> ประมาณนั้นเลย
ง่ายอย่างนั้นเลย
ใช่
ครับ
นะครับคือ
ต้องไปอบรมก่อน2 วันไหมในการติดตั้งไม่ต้องนะ
โอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนะครับส่วนสำคัญนี่ครับนี่สเกล
ครับอ๋ออันนี้ก็เอาไม้บรรทัดมาแปะ
นะครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
นะครับ มีหลากหลายยี่ห้อเขาเห็นว่าเรามีสเกล เขาก็เลยเอาสเกลของ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดมาแปะใส่
ครับ
ซึ่งการใช้สเกลไม้บรรทัด มันใช้ไม่ได้
มั่วๆเอา
ใช่ครับเราไม่ได้ทำจากสเกลไม้บรรทัดนะครับ
อันนี้คือสเกลมุมก้ม
จากการคำนวณของหน้าจาน
อย่างแท้จริง จากการคำนวณหน้าจานอย่างแท้จริง
จากการคำนวณหน้าจาน35 เซน
ครับ
เท่ากับตัวนี้
ครับ
เพราะว่าลองเอา อะไรนะเขาเรียกว่าไม้บรรทัดเรามาวัดดูสิครับมันจะไม่ตรงกับมิลไม่ตรงกับเซนไม่ตรงกับอะไรเลยเพราะเราคำนวณจาก
เป็นมุมองศามุมก้ม
มุมองศาของหน้าจาน
ครับ
ตรงนี้ใช้มุมองศาของจานดาวเทียม C band
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพ30ก็เลข30เลย
อ๋อเทียบเคียง
ไม่ได้ใช้มุมของ KU นะ
ครับ
มุมแบบคำนวณตรงๆเลยไม่ต้องไปบวกไปลบ
ครับ
นะครับคำนวณได้ว่ามุมก้ม30ก็ 30ขึ้นไปทางอุดรอุดรบวก35ก็ต้อง35
ครับ ที่อาจารย์พูดเนี่ยมีเอกสารให้ครับ
มีเอกสารใส่กระดาษใส่กล่องถ้าเอกสารหายดาวน์โหลดหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหน้าเว็บได้เลย
ครับ เลขในการคำนวณ
ครับ
ตรงกัน
ตรงกัน
สมมุติว่าบอกว่าใต้ลงไปก็เลขจะต่ำหน่อยสมมติบอกว่า27องศา
ครับ
ของจานซีแบนจะตรงในนี้27 เช่นกัน
ตรงนี้เลยใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องง่าย
สรุปในส่วนสรุปเลยนะครับ
ครับ
จานดาวเทียมของไทยแซทเนี่ยเรามีหลากหลายสีให้เลือก
ครับ
และก็เป็นสีที่อย่างที่เราบอกว่าทนทาน
ครับ ทนทานสวยงาม
แน่นอน นะครับฉะนั้นในเรื่องของการจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดเดียว
ครับ ครับ
สำหรับลูกค้าอันนี้ผมพูดถึงลูกค้าเลย
ครับ
ผมเชื่อว่าการจ่ายเงินแค่หลักไม่กี่ตังค์นะไม่กี่บาทเนี่ยต่างกันนิดเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
กับ
ได้ของดีไป
ได้สินค้าที่ดีกว่า
ครับ
นะครับไม่ใช่บอกว่าเอ้ยเห็นแต่ถูกแต่ถูกก็ถูกหลักไม่กี่บาท
ครับ
ต่างกันนิดเดียว
ครับ
กับการควักเงินออกมาเนี่ยใช้ได้ทนทานใช้ได้ดี
ครับ
ทั้งเรื่องของการใช้งานที่ทนทานไม่บิดเบี้ยวได้ง่าย
ครับ
นะครับสีสันทนทานเกณฑ์การรับที่แรงการใช้งานที่ง่ายและบวกถึงสเกลในการใช้เนี่ย
ครับ ครับ
มีของเราเจ้าเดียวเท่านั้น นะครับ สรุปแล้วเนี่ยจาน KU Band 35 เซนของเรามีทั้งหมด7สี
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอก
ครับ
นะครับ7สีและมีทั้งหมดกี่รุ่น3รุ่น
3 รุ่น
นะครับ
ก็คือ
รุ่นนี้รุ่นมาตรฐาน
ครับ
นะครับรุ่นมาตรฐานของเราก็เกินมาตรฐานคนอื่นเขาก็คือพับได้
ครับ
นะครับพับเก็บได้แบบเล็กนิดเดียว
ครับ
นะครับรุ่นที่2เขาเรียกว่ารุ่นยีราฟ
ยีราฟ
ยีราฟก็คือปรับ
ครับรับได้ทั้งสองแกน
ก้มเงยหงาย
ครับไหนก็รับได้ข้ามได้
ไอ้รุ่นยีราฟเนี่ยรับได้3ดวง
ครับ
นะครับก็มีไทยคม
ครับ
เวียดนาม
เวียดนาม
ดาวเทียมเวียดนามมีนาแซ
อ่า อ่า
นะครับดาวเทียม NSS
ครับ
6 ช่วงการเมืองนี่เหมาะเลยอาจารย์
ครับ
นะครับไม่ว่าจะสีไหนเนี่ยมันจะโอ้โหได้เลยรับได้หลายดวง
รับ NS6 อ๋อได้หมดเลย ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ แบบแปะติดกำแพง
ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมานะครับเนี่ย ดีไซน์น่ารักมากนะครับสีสันสวยงาม
ของทุกอย่างดูกระทัดรัดแล้วแข็งแรงเมื่อกี้ผมจับดู
สมส่วน
ครับสมส่วน
สมสัดส่วน
ครับ
สวยงามนะครับดังนั้นเรื่องของดีไซน์เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ที่อยากมาเล่าให้ฟังเพราะว่า มี ร้านค้าบอกกับลูกค้าว่า จานดาวเทียมไทยแซทเนี่ยผลิตมาจากโรงงานเดียวกันกับของคนอื่นเขา
บางยี่ห้อ ครับ
ซึ่งไม่ใช่นะครับ
ไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริงของไทยแซทเราผลิตมีโรงงานผลิตเป็นของเราเอง
ครับ
นะครับระบบพ่นสีที่ทันสมัยที่สุดในวงการ
จานดาวเทียม
จานดาวเทียมของไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์ชิ้นส่วนสังเกตดูว่าชิ้นส่วนของเราและวิธีการดีไซน์ของเราเหนือกว่า
สวยงาม ครับ
นะครับดูได้เลย
สวยงามกระทัดรัดดูน่ารักนะครับไม่ได้จานเล็ก
ใช่ครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยบางคนเขาอ้างว่าเฮ้ยเหมือนกันของไทยแซทกับของยี่ห้ออื่นเหมือนกันเพราะว่ามาจากโรงงานเดียวกัน
ครับ ครับไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริง
อาจารย์ยืนยันเลยนะ
ครับ
ไม่เป็นความจริงนะครับ
ฉะนั้นเวลาซื้อจานดาวเทียม35เซน ผมอยากจะแนะนำว่าเลือกไทยแซทก่อนเลือก พิจารณาได้จากการสัมผัส
ครับ
จากการยก จากการลองเทสจากการมองด้วยตา
ครับ
ทุกอย่างเราบอกได้เลยว่าของเราเหนือกว่า
ครับ
ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสัมผัสมองด้วยตา
ครับ
ยกน้ำหนักยกอะไรเช็คดู
สามารถทดสอบก่อนจ่ายตังค์ได้เลย
ใช่
นะครับจับดูนะครับสัมผัสดูครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่
ครับ
อยากมานำเสนอนะครับ ก็จะได้รับรู้กันว่า จานไทยแซทของเรา เหนือชั้นจริงๆ
ครับ
นะครับก็
เมื่อไม่กี่วันนี้ผมไปทางจังหวัดตะวันออกนะครับ
ครับ
ทราบมาว่าจานดาวเทียมไทยแซทสีฟ้ากับสีน้ำเงินเป็นที่ต้องการอย่างสูงในช่วงนี้
ครับ
ครับก็บอกให้ท่านได้รับทราบไว้ด้วยนะครับสีฟ้าก็คือสีนี้นะครับ
ครับ
สังเกตให้ดีนะครับ
พอไปทุกภาคก็ขายดีหมดเพราะมีทุกสี
อ๋อฮะ ครับ
<laughs> มีหลากหลายสีนะครับก็สวยงามแล้วก็ ดี
สัญญาณดีนะครับ
นะครับสัญญาณดีนั้นก็ขอฝาก ความจริง
ครับ
ให้กับ
ที่สัมผัสได้นะอาจารย์
ที่สัมผัสได้
ความจริงที่สัมผัสได้
ให้กับ ลูกค้านะครับและก็ร้านค้าได้อธิบายความในเรื่องของจานดาวเทียมของไทยแซทให้ได้ฟังกัน
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ